สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระวจนะของพระเจ้าในสุภาษิตบทสิบเอ็ดข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดพูดถึงรางวัลแห่งความชอบธรรมพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับก็ได้ กล่าวถึงรางวัลของความชอบธรรมไว้อย่างนี้ว่าบุคคลผู้ตั้งมั่นในความชอบธรรมจะมีชีวิตบุคคลที่ติดตามความชั่วร้ายจะถึงความตายผู้ที่คิดตลบตะแลงเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแด่พระเจ้าแต่ผู้ที่มีทางไร้ตำหนิย่อมเป็นที่ปิติยินดีของพระองค์จงแน่ใจเถิดสิ่งซึ่งคนชั่วร้ายจะไม่มีโทษหาไม่ได้แต่บรรดาคนที่ชอบธรรมจะได้รับการช่วยกู้ตอนนี้ได้พูดถึงรางวัลของคนชอบธรรมสามประการด้วยกันประการที่หนึ่งก็คือรางวัลของคนชอบธรรมจะมีชีวิตเมื่อตั้งมั่นพระคัมภีร์ในข้อที่สิบเก้าบอกว่าผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในความชอบธรรม เราทั้งหลายได้รับการชำระให้พ้นจากความผิดความบาปพระเจ้าทรงช่วยเราพ้นจากความบาปโดยความเชื่อในพระเจ้าในพระคัมภีร์โรมบทที่สี่ แต่เราต้องตั้งมั่นครับตั้งมั่นหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเรายอมเป็นทาสของความชอบธรรมพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าอย่ายกอวัยวะของเราให้กับบาปใช่ไหมครับแต่ให้ยกให้กับความชอบธรรมหมายถึงเรายอมให้ความชอบธรรมมาควบคุมชีวิตของเราและเมื่อเราเองตั้งมั่นในความชอบธรรมแล้วเราจะมีชีวิต น่าสนใจคำนี้นะครับคำว่ามีชีวิตเนี่ยในภาษาเดิมใช้คำว่าเช เชแปลว่านอกจากจะมีชีวิตแล้วยังหมายถึง สดชื่นเหมือนกับต้นไม้ที่สดชื่นเหมือนกับน้ำที่ใสสะอาดนะครับและแข็งแรงด้วย พี่น้องอาจจะดูผมแข็งแรงนะครับแต่เจ็บไปหมดนะครับนะดูเหมือนมีชีวิตแต่ไม่ค่อยจะมีชีวิตชีวาเท่าไหร่นะครับนั่นเป็นชีวิตที่ไม่ดีครับแต่ขอหนุนใจว่าพระเจ้าได้สัญญากับเราว่าเมื่อเราติดตามพระองค์นะครับตามความชอบธรรมเราจะมีชีวิตที่ตั้งมั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามจะมีความสดชื่นอยู่เสมอนะครับในความสดชื่นนั้นก็อยู่บนใบหน้าอยู่เสมอนะครับอันที่สอง เป็นที่พอพระทัยในข้อยี่สิบได้กล่าวว่าคนที่ความคิดตลบตะแลงเป็นที่น่าเกลียดของพระเจ้า พระคัมภีร์กำลังบอกว่ายังไงครับ คนเราจะเป็นคนชอบธรรมมันต้องเริ่มต้นที่ความคิดจะเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยไร้ตำหนิเป็นที่พระเจ้าปิติยินดีต้องเริ่มต้นที่ความคิดความชอบธรรมของคนเราเนี่ยพระเจ้าทรงชำระวิญญาณของเราแล้วนะครับ ดังนั้นเองเราต้องรักษาความคิดของเรารักษาใจของเราด้วยความระวังระไวรอบด้านพระคัมภีร์บอกว่าเพราะชีวิตเริ่มต้นมาจากใจเราเคยศึกษาในบทที่สี่ข้อยี่สิบสามไปแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเองเมื่อเรารักษาความคิดของเรารักษาใจของเรานะครับ ซาตานจู่โจมอาวาอาดามด้วยอะไรครับด้วยความคิดขณะเดียวกันโนอาห์ปกป้องชีวิตของเขาก็ด้วยความคิดของเขาเหมือนกันเขาไม่คิดเหมือนกับคนที่อยู่รอบข้างเขาและพระเจ้าก็ช่วยให้โนอาห์ปลอดภัยเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเอาละครับ อันที่สามก็คือได้รับการช่วยกู้เมื่อกี้ได้กล่าวถึงเรื่องโนอาห์และพระคัมภีร์ได้กล่าวในข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าจงแน่ใจเถิดซึ่งคนชั่วร้ายจะไม่มีโทษก็หาไม่ได้แต่บรรดาคนที่ชอบธรรมจะรับการช่วยกู้โนอาห์ไม่ได้ทำเหมือนกับคนทั่วไปโนอาห์รักษาความคิดของเขารักษาชีวิตของเขากับพระเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านของเขาและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าทรงช่วยครอบครัวของเขาไว้ขณะเดียวกันคนที่ปฏิเสธ อะไรเกิดขึ้นครับเขาโดนทำโทษจากพระเจ้ามนุษย์ถูกล้างนะครับเนื่องจากความบาป มนุษย์อาจทรยศคนมีพระคุณในโลกนี้ได้แต่เราไม่สามารถจะหลีกหนีผลที่เราปฏิเสธการช่วยกู้และทรยศต่อพระเจ้าได้คำว่าช่วยกู้ก็น่าสนใจนะครับคำว่ามาเลตนะครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกเหมือนกับว่าใช้ใช้แปลว่า ราบเรียบไปได้ราบรื่นเหมือนกับสุภาษิตบทที่สามได้พูดถึงความราบรื่นนะครับดังนั้นเองหมายความว่าคนที่ติดตามพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเขาอย่างราบรื่นถ้าจะหลุดรอดปลอดภัยจะถูกปลดปล่อยหรือช่วยกู้ได้อย่างปลอดภัยด้วยดังนั้นเองนะครับรางวัลของความชอบธรรม มีชีวิตเมื่อตั้งมั่นเป็นที่พอพระทัยได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าพระเจ้าพรครับ